สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋าก็จะมีนะคะชุดตัวเลขนะคะ จะเป็นชุดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะอ่ะพระครูบาบุญชุ่มเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีกี่ชุดนะคะ แล้วชุดแต่ละชุดเนาะจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เพื่อนๆนำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ เพราะว่า หลายท่านนะคะหลายเจ้าเลยนะคะที่ให้มานะคะอ่าก็มาดูพระครูบาบุญชุ่มในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะสำหรับเลขชุดนี้นะคะอ่าจะเป็นชุดเลขเด็ดเลขลับเนาะ เลขเด็ด เลขลับนะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะก็อ่าให้ความสำคัญกับเลขชุดนี้มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าเลขของพระครูบาบุญชุ่มวันนี้นะคะ ให้ตัวไหนมาบ้างเนาะอ่าให้มานะคะชุดสองตัวก่อนนะคะ ให้มาสำหรับเจ้านี้นะคะ ให้มา ชุดแรกเลยสามสองนะคะ ต่อมานะคะ ชุดนี้สามเจ็ดเนาะอ่ะ อันนี้นะคะพระครูบาบุญชุ่มเนาะชุดสามตัวให้มานะคะ แปดหกหนึ่งนะคะ ให้มาเพียงสามชุดนะคะอ่าให้มาสามสอง สามเจ็ดและแปดหกหนึ่งเนาะสำหรับเลขชุดของพระครูบาบุญชุ่มงวดนี้นะคะอ่าอันนี้จะเป็นชุดแรกนะคะที่นำมาฝากเนาะเพราะว่าอ่ามันมันก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางที่ได้มาและนำมาฝากเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่จะไปเจอมาแล้วก็นำมาฝากเนาะเพื่อนๆก็เก็บไว้นะคะ เอาไว้ลุ้นโชค เอาไว้พิจารณาดูนะคะ อ่ะสำหรับชุดนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะคะ เป็นชุดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะ พระครูบา บุญชุ่มอ่า มาดูกันนะคะว่าอ่าที่มานี้นะคะจากอ่าของเจ้านี้นะคะให้ตัวไหนมาบ้างเนาะจะจะใช่แบบที่เพื่อนๆอชอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับชุดแรกนะคะจะเป็นเลขชุดสองตัวเนาะอ่าให้มานะคะส องศูนย์ศูนย์สองนะคะอ่าอันนี้นะคะชุดแรกเลยชุดสองตัวนะคะต่อมานะคะให้มานะคะเลขชุดนี้สามหนึ่งนะคะหนึ่งสาม อ่ะให้มาสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะต่อมานะคะเหมือนเดิมนะคะสองตัว สี่สามนะคะหรือสามสี่นะคะอ่ะเป็นคู่โต๊ดกันนะคะเป็นคู่โต๊ดกันนั่นเองเนาะอ่ะมาดูชุดสามตัวนะคะอันนี้จะเป็นชุดสองตัวเนาะชุดสามตัวให้มานะคะ สามหก เก้านะคะสามหกเก้าเนาะ เก้าหก สามนะคะอ่าชุดนี้นะคะสามตัวเป็นคู่โต๊ดกันนะคะเก้าหกสามนะคะสามหกเก้านะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งชุดเนาะ แปดห้าสอง สองห้าแปดนะคะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งชุดเป็นคู่โต๊ดกันเนาะอ่ะต่อมานะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะก็คือ เจ็ด สี่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดนะคะอ่ะชุดนี้เนาะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นชุดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะให้มาเนาะก็จะมีนะคะ ชุดสองตัวนะคะก็ สองศูนย์ศูนย์สองเนาะแล้วก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สี่สามสามสี่นะคะอ่ะชุดสามตัวสามหกเก้า เก้าหกสามเป็นคู่โต๊ดกันนะคะเป็นคู่โต๊ดกันทั้งหมดนี้จะเป็นคู่โต๊ดกันเนาะห้าแปด อ่าขออภัยค่ะแปดห้าสองและสองห้าแปดเนาะอ่าแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดเนาะมันจะเป็นคู่โต๊ดกันทั้งหมดเลยนะคะถ้าหากว่าเบ็ดเสร็จเลยนะคะ อ่าชุดสองตัวให้มาแค่สามชุดนะคะอ่าชุดสามตัวเหมือนกันนะคะสามชุดเพียงแค่เป็นคู่โต๊ดกันเท่านั้นก็เลยกลายเป็นเหมือนเยอะนะคะแต่ว่าเป็นเพียงแค่คู่โต๊ดกันเท่านั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้เพื่อนๆนะคะมาดูโดยสรุปเลยนะคะว่า ตัวเลขทั้งหมดเนี้ยนะคะมีที่ให้มานะคะจะมีแบบเต็มๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเอาไว้เปรียบเทียบดูนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเนาะแต่ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยเนาะสำหรับอ่า เลขชุดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มๆกันต่อเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นนะคะชุดเต็มของพระครูบาบุญชุ่มงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะจะเป็นชุดเลขเด็ดเลขลับนะคะให้มาจะเป็นชุดอ่าสามตัวและสองตัวให้มาเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะสองตัวก็ให้มาสามสอง สามเจ็ดเนาะสามตัวนะคะให้มาแปดหกหนึ่งนะคะอ่าจะให้มาแค่สามชุดเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอ่าอีก หนึ่งเจ้านะคะหนึ่งชุดเนาะที่ให้มานะคะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะก็เห็นมานะคะก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆเก็บไว้เนาะเอาไว้ลุ้นโชคกันดู ซึ่งเลขเด็ดของพระครูบาบุญชุ่มก็ให้มาแม่นหลายงวดเหมือนกันนะคะ สำหรับนะคะอีกหนึ่งชุดเนาะที่พระครูบาบุญชุ่มให้เลขเด็ดมานะคะตัวเลขที่ให้มานะคะอีกหนึ่งชุด ให้มาศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะคะสาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม สาม สี่ชุดสามตัวนะคะให้มาสาม หก เก้า เก้า หก สาม แปด ห้า สอง สอง ห้า แปดและ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดเนาะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดของพระครูบาบุญชุ่มที่ไปเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะอีกหนึ่งชุดต่อมาซึ่งก็ เชื่อหลายท่านนะคะว่าเป็นแฟนคลับอยู่แน่นอนนั่นก็คืออ่าเลขชุดให้เร็วลืมเร็วนะคะมาดูกันว่างวดนี้จะให้ ชุดไหนนะคะตัวตัวเลขไหนกันบ้างนะคะ ให้มานะคะจะเป็นชุดสองตัวล่างไปกับงวดวันที่หนึ่งเนาะวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเลขที่ให้มาก็จะมีชุดสองตัวนะคะหกชุดเช่นเดิมหนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ดนะคะ ก็สำหรับคอนเซปต์เลยนะคะนั่นก็คือลงเร็วลืมเร็วไม่ชอบผ่านนะคะอันนี้จะลงให้เป็นอ่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนห้าก็ให้มาเป็นต่องวดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะให้มา เป็นเลขชุดสองตัวนะคะทั้งหมดหกชุดเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะติดไว้ไว้ลุ้นโชคกันด้วย สำหรับชุดนี้นะคะขอฝากเอาไว้เนาะเป็นเลขของตาไข่ให้รวยนะคะเลขเด็ดตาไข่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งจะเป็นเลขประทัดของตาไข่ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อเพื่อนๆจะ ติดตามอยู่หรือว่าอยากได้ไปลุ้นโชคกันนะคะสำหรับเลขชุดของตาไข่ให้รวยเลขเด็ดนะคะตาไข่ในงวดนี้ให้มานะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็โดนกันไปแบบเต็มๆเลยงวดนี้ตาไข่บอกให้รวยแน่นอนนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะ เลขเด็ดตาไข่ใครสนใจทักนะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขตาไข่ ให้มามีชุดไหนบ้างเนาะ สำหรับตัวเลขที่ให้มานะคะเลขตาไข่ก็ให้มาจะเป็นเลขหางประทัดนะคะนั่นก็คือจะเป็นเลขชุดสามตัวและสองตัว ซึ่งเลขสามตัวนะคะให้มาเก้าห้าศูนย์เนาะสองตัวนะคะหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกกับ เก้าห้าศูนย์เนาะหนึ่งหกกับเก้าห้าศูนย์ก็ เพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ลองลุ้นโชคดูเนาะเผื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะ ก็ยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขหางประทัดที่มาจุด ที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะติดไว้ลุ้นโชคดูเผื่อจะมีโชคร่วมกันสำหรับสุดท้ายนี้จากก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ